สิ Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้โห ร้องเพลง Happy Birthday วันนี้ถูกใจร้องเพลง Happy Birthday อันนี้อะไรคะ
เคค่ะ
เค๊กขนมเค๊กเขาบอกว่าเป็น music cake นี่ music cake ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว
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 อันนี้มีอะไรเอ่ย อันนี้เป็น Happy Birthday Happy Birthday ว้าว
ว้าวขนมเค๊ก
ขนมเค๊กอ่ะเสียบไว้สิลูก หลุดแล้วเนี่ยอึ๊บแล้วก็มีข้อความ Happy Birthday ตรงนี้ด้วย แกะทานด้วยแต่นี่เสียบเป็น Happy Birthday เดี๋ยวมันต้องใส่ถ่านตรงนี้ด้วยนะคะ ไขควงไขเลย To you day day happy birthday happy birthday to อ่ะตบมือด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you ร้องดังๆ
Happy birthday to you.
อ๋อเป่าเค๊กเหรอ
มา
อธิษฐานยังอธิษฐานยัง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้ชีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
พูดดังๆสิลูก
ขอให้เสื้อผ้าสุขภาพแข็งแรงนะคะขนมเค้กค่ะ
<laughs>